วันนี้ครับเราอยู่กับเก้าอี้สุดหรูจากแบรนด์ Corsair นะครับซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นความลับ top secret ของทาง Corsair วันที่ผมไปงาน Computex มาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยมันบอกเลยนะครับว่าเขาเรียบหรูดูดีมากโลโก้ตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่ขนาดหมอน ยังแปะอย่างนี้ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเก้าอี้สุดหรูอีกหนึ่งตัวนะครับจากทางแบรนด์ Corsair นะครับในรุ่น TC 500 Lux นะครับก็ Lux เนี่ยย่อมาจาก Luxury แล้วกันนะครับเป็นเก้าอี้ที่ผมพูดได้ตรงๆเลยนะครับว่ามันดูหรูหรา มันดูพรีเมียม มันดูไฮโซมากๆนะครับแล้วก็ feeling การสัมผัสเนี่ยถ้าสมมุติคุณหลับตานะครับและได้ลองจับสัมผัสไปเนี่ยคุณจะรับรู้ได้เลยว่าวัสดุ material ของเขาเนี่ย โอ้โห มันค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นเก้าอี้ตัวแรกที่พอแกะประกอบแล้วผมมาดูตัวเก้าอี้นะครับทำไมมันสกปรกจังทำไมมันเลอะจัง <laughs> เนื่องจากว่าตัววัสดุของเขาเนี่ย มันมีความพิเศษนิดนึงนะครับตัวหนังตัวนี้มันคล้ายๆกับหนังกลับ หรือว่ามันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามันจะเป็นผ้าก็ไม่ใช่ อันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขามีการเล่น texture นะครับซึ่งจริงๆแล้วเก้าอี้ของทาง Corsair เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับก็มีสีดำสีขาว และอีกหนึ่งสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยสีดำเขาไม่ได้เรียกสีดำหรอกเขาเรียกว่าเป็นสี charcoal นะครับแต่สีขาวเนี่ยมันก็ไม่ได้ขาวจั๊วะนะครับถ้าสมมุติเราลองมองดูดีๆเนี่ยวัสดุตัวสีขาวของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือนกับเป็นสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลเป็นรอยระยิบระยับระยิบระยับนะครับมันทำให้ feeling ในการสัมผัสเนี่ยมันดูพรีเมียมมากๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมแอบชอบสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เลยก็คือตัวหัวหมอนครับหลายคนน่าจะเห็นตอนเปิดคลิปกันไปแล้วนะครับว่าเวลาที่ผมอยากจะติดเวลาที่ผมอยากจะแปะ เราไม่ต้องมาใช้พวกยางยืดมาสวมปุ๊บแล้วพอใช้งานนานๆยางยืดเสื่อมมันห้อยต่องแต่งดูไม่หรูหรานะครับแต่ว่ารอบนี้ตัวหัวหมอนของเขานะครับเป็นระบบแม่เหล็กหรือว่าระบบ magnet นะถ้าสมมติเราลองจับดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับก้อนๆอยู่ตรงนี้อยู่ 1 จุดนะครับตรงนี้เขาจะมีเหมือนกับแท่งที่มันเป็นแม่เหล็กนะครับคุณสามารถติดยังไงก็ได้ คุณจะสามารถวางยังไงก็ได้นะครับแค่คุณแปะเข้าไปเนี่ยมันก็ติดแล้ว คุณเป็นคนตัวสูงคุณอยากจะวางสูงอย่างนี้นะครับหรือเป็นคนตัวเตี้ยคุณอยากจะวางลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีระยะนะครับเขาสามารถวางได้อยู่เท่ากับเขตตัวขอบตัวด้ายตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้คุณสามารถติดได้ คุณสามารถติดเอียง คุณสามารถติดอะไรต่างๆเนี่ยติดได้หมดนะครับแล้วก็ตัวหมอนตัวนี้ผมบอกตรงครับลองจับลองสัมผัสดูแล้วเนี่ยผมเดาได้เลยว่าด้านในของเขาเนี่ยจะเป็น Memory Foam เกรดที่ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็เขาจะปิดผิวด้วยผ้าที่เป็นแบบกำมะหยี่นะครับทำให้มันดูสวยงามมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีการปักตัวโลโก้ Corsair เอาไว้นะครับอันนี้แค่เฉพาะหมอนนะครับบอกก่อนว่ามันยังมีกิมมิคมันยังมีในเรื่องของการที่แบบแอบซ่อนแอบเล่นของเล่นอะไรต่างๆเอาไว้อีกเยอะนะครับอ่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะครับ ตัว lumbar ตัวที่ไว้รับหลังนะครับ ตรงเนี้ยเขามีการเย็บนะครับทำให้มันเป็นรูปเหมือนกับเขาเรียกเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับตัวเพชรแล้วกันเหมือนกันในเกม The Sims อ่ะมันจะเป็นเหมือนกับเพชรอะไรต่างๆ ดูสวยงามดูดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะมีการปรับนะครับด้านซ้ายมือนะครับนี่ก็จะมีปรับได้ 1 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านขวาเนี่ยก็สามารถปรับได้อีก 1 จุดนะครับโดยวิธีการปรับทั้ง 2 ด้านเนี่ยมันจะเป็นการปรับที่แบบแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับมันไม่ได้ปรับแบบเฮ้ยแค่หลังอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองนั่งแล้วเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยการปรับฝั่งนี้นะครับถ้าสมมุติเราบิดเนี่ยเราจะมีความรู้สึกนะครับว่าไอตัวเนี้ยด้านล่างตรงบริเวณเนี้ยตอนนี้ยังนิ่มอยู่เห็นไหมผมกดเข้าไปมันนิ่มๆผมกดเข้าไปมันสามารถยุบได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติผมบิดนะครับจะเห็นว่ามันพองออกมา หลายคนอาจจะดูไม่ออกในกล้องไม่เป็นไรนะครับผมจะลองบิดให้สุดนะครับปุ๊บ บิดได้เยอะมาก ผมลองกดมันแน่นแล้วครับ มันไม่ยวบมันไม่ยุบเข้าไป เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ดันหลังช่วงล่างนะครับเขาสามารถดันหลังช่วงล่างตรงนี้ให้มันดันกลับขึ้นมาได้ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งหลังค่อมอะครับเนี่ยมันจะไปกระทบตรงนี้ แต่พอมันมีอะไรที่ดันปุ๊บ มันจะทำให้เหมือนกับเป็นการบังคับให้เราสามารถนั่งแบบหลังไม่ค่อมได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวฝั่งตัวนี้จะเป็นการปรับหลังช่วงบนนะครับ แต่ตอนนี้มันจะเข้าไปข้างในอยู่ใช่ไหมครับ มันจะดูแบบเนี่ยเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้เลยก็คือ ดูนิ่มๆ ดูฟีบๆดูกลวงๆ เพราะว่าเวลานั่งเนี่ยมันจะแบบปิดลึกเข้าไป แต่ถ้าสมมติคุณบิดตัวนี้ครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามันโป่งขึ้นมา นี่ แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะแน่น มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้ก็คือหลังช่วงล่างกับหลังช่วงบนนะครับ เราสามารถปรับได้แบบค่อนข้างอิสระเลยก็คือซ้ายขวาคุณอยากจะให้มันรับสรีระแบบไหน คุณต้องการดันจุดไหน คุณต้องการแบบให้มัน support ในส่วนตรงไหนเนี่ย เก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับได้ค่อนข้างทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าผมได้ลองใช้เก้าอี้ตัวนี้มาประมาณ 1 สัปดาห์แล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือการ support หลังเนี่ยแหละครับ มันรับได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยคือไอตัวผิวตัวนี้มันหรูมันดูดี ถ้าคุณเคยไปนั่งเบาะหนังที่มันเป็น PVC หรือว่าคุณเคยไปนั่งเบาะหนังที่มันเป็นหนัง PU นะครับ พวกนั้นเนี่ยหนัง PU อาจจะนิ่มจริง แต่พอเวลาใช้ประมาณ 1-2 ปีลอกนะครับ แต่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยอายุการใช้งานมันจะค่อนข้างคงทน แต่มันก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่มันอาจจะเลอะได้นะครับ แต่ผมลองมีน้ำหกน้ำผ่านอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยซับน้ำนะครับ ถือว่ากันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะต่อมายังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากก็คือในส่วนของตัวแขนตัวนี้ครับ แขนตัวนี้มันสามารถปรับได้สูงสุดถึง 215 องศาด้วยกันนะครับ ก็ผมจะลองบิดเข้ามา อันนี้คือเข้ามาในสุดนะครับ คุณสามารถปรับยกนี้ได้นะอ่ะผมบิดเข้ามาในสุดตรงนี้ก่อน บิดออกไป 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 นี่หลายคนก็จะงง จะบิดกลับไปเพื่ออะไรอีกหนึ่งฝั่งใช่ไหมครับ ยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ เวลาที่คุณใช้งานโต๊ะคอมนะครับ คุณจะใช้งานอยู่ประมาณนี้ แล้วก็นั่งพิมพ์นะครับ นึกออกไหมตรงนี้จะมีคีย์บอร์ดนะครับ แต่พอเวลาที่คุณนั่งเก้าอี้พวกนี้เนี่ย ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบผมครับ ก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นั่งเล่นเกม มันไม่ถนัด ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ถูกต้องไหมครับแต่เก้าอี้ตัวนี้ครับเขาสามารถบิดแบบ215องศาครับบิดแบบ265องศาครับแล้วก็ปรับขึ้นมาให้สูงสุดครับแล้วคุณก็เอาศอกวางตรงนี้ครับคุณจะนั่งเล่นเกมคุณจะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือได้แบบพอดิบพอดีเลยเพราะว่าทุกครั้งที่คุณบิดกลับเข้าไปปุ๊บตัวหัวที่มันเชิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเชิดได้แบบสูงสุดนะครับแต่ถ้าสมมติปรับมาด้านนี้มันจะเชิดไม่สูงเนี่ยคือเขาออกแบบว่าเฮ้ยเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์อย่างเดียวคุณสามารถนั่งเล่นเกมมือถือก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็การสไลด์ตัวนี้คุณสามารถสไลด์ขึ้นมาสามารถสไลด์ลงนะครับเนี่ยได้หมดเลยคือตัวแขนเขาอะทำออกมาเรียกว่าตอบโจทย์คนยุคใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเป็นยุคสมัย10 ปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือบ่อยขนาดนี้แต่ว่ายุคนี้หลายคนเล่นเกมโทรศัพท์มือถือกันคุณสามารถวางอย่างนี้ได้เพื่อลดอาการเกร็งตัวคอบ่าไหล่ตรงนี้ได้นะครับคุณก็จะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วเนี่ยผมจะลองแบบจำลองของจริงให้ดูเลยแปะเข้าไปปั๊บนั่งเล่นเกมปั๊บ โอ้โหเป็น feeling ที่แบบโคตรดีนะครับอันนี้คือดีจริงๆดีแบบชอบมากนะครับอ่ะต่อมานะครับในเรื่องของการปรับของเก้าอี้ตัวนี้จริงๆก็จะค่อนข้างคล้ายกับเก้าอี้ทั่วๆไปแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายแล้วก็คืออย่างแรกเลยหนึ่งในการปรับเอนนะครับคุณสามารถปรับตั้งก้าแบบ90องศาอย่างนี้ได้นะครับและคุณก็สามารถเอนได้สูงสุดจนถึง160องศานะครับอันนี้คือบิดเอนสุดแล้วนั่งไม่ได้เลยไม่ต้องกลัวคว่ำนะครับการรับน้ำหนักการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับค่อนข้างแข็งแรงอันนี้บอกได้เลยว่าแข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดีอ่ะปรับดีกลับขึ้นมาฟับปรับได้อยู่นะครับในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้จริงๆเขาจะมีที่ปรับอยู่ทางด้านล่างมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเอาไว้ล็อกในการปรับระดับโดยถ้าสมมติเวลาที่คุณใช้งานโต๊ะคอมพิวเตอร์ทั่วไปอ่ะคุณจะตั้งล็อกไว้อยู่แล้วเพื่อไม่ให้มันเอนแบบกระดิกกระดิกอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าสมมติคุณบิดปึ๊กยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเก้าอี้คุณจะแบบ โยกอย่างนี้ได้โยกอย่างนี้ได้หลายคนอาจจะมองไม่เห็นภาพผมปรับให้มันตั้งก่อนเนี่ยเราจะสามารถโยกอย่างนี้ได้โดยการปรับล็อกเนี่ยเขาสามารถปรับล็อกปึ๊กก็คือไม่สามารถเอนได้แต่มันมีความพิเศษตรงที่มันสามารถปรับได้สูงสุด4ระดับด้วยกันนะครับผมจะลองเป็นระดับที่2อันนี้จะอยู่ระดับที่2อันนี้จะอยู่ในระดับที่3ก็จะได้อีก นี่ครับจะล็อกอยู่ในระดับที่3แล้วก็สุดท้าย ลำดับที่4เอนที่สุดนะครับสามารถปรับล็อกได้ทั้งหมด4ระดับขึ้นอยู่กับความต้องการคุณและบางทีคุณอยากจะเล่นเกมโทรศัพท์มือถือแบบ NA เนี้ยก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าจะปลดให้มันฟรีเลยเนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีที่ปรับอีกหนึ่งจุดด้วยกันซึ่งที่ปรับหนึ่งจุดตรงนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับไว้ปรับลงแล้วก็ไว้ปรับขึ้นนะครับผมตรงนี้สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่10เซนติเมตรด้วยกันก็ขึ้นอยู่กับคนแล้วว่าคุณจะต้องการนั่งสูงนั่งเตี้ยอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมสูง180ลองดูเท้าตอนนี้ของผมอะที่ผมเหยียบพื้นอะผมไม่สามารถเหยียบได้เต็มนะครับปรับสูงนี่คือ185ถึง190คุณยังสามารถนั่งได้แบบสบายๆอย่างส่วนตัวผมสูง180ผมต้องปรับลงมานิดนึงเพื่อที่ให้เท้ามันวางได้เต็มพื้นเวลาที่นั่งที่ถูกต้องคุณจะต้องให้ตรงนี้ค่อนข้างตั้งฉากอันนี้อาจจะสูงไปอีกนิดนึงลงมาอีกหน่อยนึงนี่ประมาณนี้สำหรับความสูง180ตรงนี้คุณจะนั่งได้แบบ สบายๆไม่เมื่อยนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับทีนี้วัสดุ material ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของตัวล้อเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยส่วนตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อพลาสติกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยพอมันเป็นล้อพลาสติกมันสามารถรับน้ำหนักได้ไหมได้เป็น100 กิโลนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงว่าถ้าสมมติคุณตัวหนักคุณตัวใหญ่มันจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าได้สบายๆนะครับจริงๆเขาก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมเก้าอี้เกมมิ่งหรือว่าเก้าอี้ในออฟฟิศที่เราใช้งานกันเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นล้อพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับขาตัวนี้ใช้ขาเหล็กหรือว่าขาพลาสติกอ่ะมันอาจจะมีเกรดให้เลือกแต่พอเป็นล้อเนี่ยจะเป็นล้อพลาสติกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันจะมีอยู่2 choice ครับถ้าสมมติคุณใช้ล้อเหล็กคุณจะต้องใช้ยางรัดล้อนะครับซึ่งยางรัดล้อตัวนั้นพอใช้ไป 2-3 ปีอ่ะยางจะแตกและเสื่อมนะครับแต่อย่างที่2ถ้าสมมติคุณใช้ล้อพลาสติกอย่างนี้ไปเลยนะครับมันจะเป็นพลาสติกอีกหนึ่งเกรดนะครับคุณจะสามารถเลื่อนได้แบบ ไม่มีเสียงเงียบแล้วพื้นในบ้านของคุณน่ะก็ไม่ต้องกลัวเป็นรอยบางบ้านอาจจะไม่ได้ปูกระเบื้องแบบผมอาจจะเป็นพื้นยางพื้น SPC พื้นอะไรต่างๆพวกนี้จะปกป้องพื้นของเรานะครับทำให้พื้นที่บ้านเราเนี่ยไม่เป็นรอยแล้วก็คุณสามารถลากอะไรต่างๆไปได้แบบสบายๆเลยเนาะก็อันเนี้ยเรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างครบนะครับส่วนในเรื่องของขั้นตอนการประกอบนะครับเวลาที่คุณได้มาเนี่ยก็จะมาเป็นแบบลังเลยแล้วก็จะมีการแยกชิ้นส่วนเอาไว้นะครับการประกอบเก้าอี้เอาจริงๆไม่ยากถ้าสมมติมี2คนเนี่ยจะประกอบค่อนข้างง่ายนะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถประกอบได้แล้วถ้าสมมติมือใหม่ครึ่งชั่วโมงถ้าเคยประกอบอยู่บ่อยๆ15 นาทีก็สามารถประกอบได้เสร็จนะครับก็ลองดูแล้วกันส่วนราคาอันนี้ผมต้องบอกตรงๆนะว่าพอชื่อรุ่นของเขา TC 500 Lux Lux ย่อมาจาก Luxury นะครับราคาก็จะสูงขึ้นไปนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 16,500 บาทด้วยกันใครที่แบบว่าต้องการนั่งเล่นเกมแบบสบายๆนะครับผมบอกตรงๆว่าตัวนี้คุณจะไม่ผิดหวังเลยนะครับก็ลองไปหาสั่งซื้อกันดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะลิงก์ต่างๆแล้วก็พวกรายละเอียดใต้ description เอาไว้ให้คุณก็ไปลองสั่งกันดูนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ